Huahin Surf Paradise สองพันยี่สิบหก Presented by Rising Creation รวมพลคนรักเซิร์ฟ สร้างสีสันหัวหิน สู่สวรรค์ของกีฬาทางน้ำ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กรุงเทพมหานคร หัวหินเตรียมกลับมาคึกคักอีกครั้ง กับงานใหญ่ประจำปีของสายเซิร์ฟ Huahin Surf Paradise สองพันยี่สิบหก Presented by Rising Creation งานรวมพลคนรักการโต้คลื่นและกีฬาทางน้ำ ที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ ห้า โดยทีม Pineapple Surf Club กลุ่มคนเล็กๆ ที่มีหัวใจรักทะเล และอยากส่งต่อเสน่ห์ของกีฬาเซิร์ฟ ให้คนไทยและชาวต่างชาติได้สัมผัส
เอาจริงๆ Huahin Surf Paradise ก็คือเออเราจัดกันมาในครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะฮะซึ่งมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจริงๆเราหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าหัวหินเนี่ยมันมีฤดูการเซิร์ฟของเขาด้วย แล้วก็ชายหาดหัวหินเนี่ยเออโดยเฉพาะอย่างตรงฝั่งฝั่งเขาตะเกียบเนี่ยมันมีแบบสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศอ่ะจริงมันเหมาะกับการแบบเล่นเซิร์ฟโดยเฉพาะกับ beginner อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งช่วงเอ่อจริงๆตั้งแต่พฤศจิกาแล้วก็กุมภาพันธ์เนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็น คลื่นมันจะเล่นเซิร์ฟได้เพราะฉะนั้นก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมาจริงๆมันเริ่มจากกลุ่มแบบ surfer
ครับ
surf เลิแบบกลุ่มเขาเรียกอะไรนะ surf lover เออ surfer เล็กๆอย่างงี้ใช่ไหม
เซิร์ฟเฟอร์ ครับผม ครับ
จัดเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆขยายตัวขึ้นมาแล้วก็เออคนให้ความสนใจขึ้นเรื่อยๆครั้งนี้ก็เลยแบบตั้งใจอยากจะหนึ่งก็คือจัดให้คนที่รักงานเซิร์ฟได้มาเจอกันกับสองก็คืออยากพวกเราเป็นคนรัก อำเภอหัวหินนะอยากจะให้รู้ว่าหัวหินมันมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่หลายคนไม่ค่อยรู้นะคือเซิร์ฟเองไม่ค่ะ ไม่แต่ว่าที่ฉันชอบกิจกรรมการออกทะเลไงแล้วถ้ามันแบบ
อยากจะพาย
เอ่อ
เอสยู
พายพาย
พี
ซับ ซับ board ออกทะเลเงี้ยแล้วก็คิดว่าตัวเองเหมือนเป็นโมอาน่าอย่างเงี้ยเป็นต้นฝ่าคลื่นออกไปเนี่ยเออแต่ว่าจริงๆก็คือสนุกสนานเลยเพราะแบบอย่างเด็กๆก็เล่นได้ ก็จะเป็นจะเป็นแบบสำหรับใครที่เป็น beginner เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดหาดเขาตะเกียบก็จะมีร้านที่แบบของเราก็จะรับสอนเซิร์ฟรับสอนอะไรอย่างงี้ด้วยกีฬาทางน้ำอ่ะใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็เหมาะสม
ที่ศิลปะเด็กๆครับเอ่อคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่าง Pineapple Surf Club เนี่ยเราก็เกิดขึ้นจากตัวนักกีฬาโต้คลื่นนะครับนักเซิร์ฟเฟอร์ที่รวมรวมตัวกันคืออยากจะมีที่สำหรับ พักนั่งพัก hang out กันพูดคุยกันเป็น
อ่า
community เล็กๆสำหรับนักกีฬาแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดการเติบโตขึ้นมาแล้วก็ได้พันธมิตรหลายๆส่วนเข้ามาร่วมกันแล้วก็มันก็จะมีเรื่องของบริบทของชุมชนพื้นที่แล้วก็คน local ที่เข้ามาร่วมทำให้ตัวกิจกรรมเนี่ยมันมันมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับแล้วก็มีทั้งศิลปะแล้วก็อย่างอย่างที่ทราบว่าในใน culture ของของเซิร์ฟเฟอร์เนี่ยมันก็จะมีทั้งดนตรีมีศิลปะนะครับแล้วก็มี แฟชั่นนะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์หลากหลาย แล้วก็มันทำให้มีผู้คนมากมายหลาย ๆ รูปแบบมาเจอกันอย่างผมกับ
ใช่
ยายได้เจอกันที่นี่เนาะ
ก็เจอที่นี่ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็หลาย ๆ คนอย่าง คุณแม่ ก็พูดถึงเรื่องของศิลปะใช่ไหมเข้ามาร่วมกิจกรรมกีฬาต่างๆ
ค่ะ
เข้ามาพัฒนาเด็ก
ค่ะ
ๆ แล้วก็เยาวชนที่นี่ครับผม
ค่ะ ก็จริงๆได้ยินชื่อของการจัดกิจกรรมนี้มานานแล้วค่ะหัวหิน Surf Paradise ก็ตัววิวเองเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นคนหัวหินคนหนึ่งย้ายมาอยู่ที่หัวหิน แล้วก็พอได้ยินว่ามีกิจกรรมกีฬาดีๆแบบนี้ค่ะ ถือว่ามันเป็นสีสันแล้วก็มันเป็นการสร้างจุดเด่นให้กับอำเภอหัวหินด้วยกีฬาเซิร์ฟซึ่งเป็นกีฬาที่แบบค่อนข้างที่จะแบบกำลังแบบเท่อะตอนนี้ทุกๆคนก็อยากเล่นนะคะสำหรับ
เออ
The Legend Arena เองอะเราก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านกีฬาค่ะมีทั้งฟิตเนสแล้วก็มีกิจกรรมกีฬาต่างๆ ทีนี้พอวิวได้ยินเรื่องของกิจกรรมเนี้ยค่ะ ก็เลยแบบอยากจะเป็นส่วนร่วมก็เลยมีการสนับสนุนเรื่องของการ
ขอบคุณครับ
ให้คนไปออกกำลังกายค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมสร้างความแข็งแรงในการที่จะมาเล่นเซิร์ฟต่อไปค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเริ่มมาแค่การกินก๋วยเตี๋ยวกับโบแค่วันเดียวนะครับ แล้วก็มีการพูดคุยกันว่าจริงๆแล้วน้องโบเนี่ยคือจัดทุกอย่างอยู่คนเดียวเหมือนเป็นตู้ เอ ที เอ็ม แล้วทุกอย่างจะ ทั้งฝากทั้งถอนอยู่คนเดียวกัน เราก็เลยทำยังไงให้ ให้ให้การจัด เซิร์ฟต่อไปเนี่ยให้เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น ก็เลยเสนอน้องเพราะเราสนิทกับน้องโบมา ยี่สิบ กว่าปีว่า เราควรทำอะไรที่เป็นทางการ หนูน่าจะทำอะไรที่มันเป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้น เราก็เลยยื่นมือเข้ามาช่วย โดยการจัดให้มันดูยิ่งใหญ่ขึ้น เพราะจริงๆงานเซิร์ฟหัวหินเนี่ย น้อยคนมากที่รู้ว่ามี
ครับ
เพราะเพราะตัวส่วนใบตาลเองก็เที่ยวหัวหินบ่อยมาก ถ้าไม่ได้รู้จักโบก็จะไม่รู้เลยว่า เอ้า มีเล่นเซิร์ฟ
ครับ
ก็เลยก็เลยอยากทำให้มันงานยิ่งใหญ่มากขึ้นเพราะอยากให้หัวหินกลับมาคึกเหมือนเดิม เพราะจะมีช่วงหนึ่งที่หัวหินคึกมาก
ค่ะ
แล้วก็ drop มาก อ่าก็อยากจะให้กิจกรรมนี้ให้มันดูยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นก็เลยเข้ามามีบทบาทในเรื่องของ สนับสนุนในโครงการนี้ครับ
เออจริงๆตอนนี้ หัวหินก็ หลายคนเมื่อก่อนภาพหัวหินเดิมๆนะจะรู้สึกว่าอุ้ยตายแล้วมันมันเมืองตัดยอนมันมีความว่า ชิลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าจริงๆตอนนี้นะหัวหินนะก็ถ้าได้ไปเยี่ยม
ครับ
ได้ไปหัวหินตอนนี้จะพบว่า มันมีความตื่นตาตื่นใจอะไรใหม่ๆเต็มไปหมดเลยอ่ะใช่ไหมโรงเรียนของของวิวก็เพิ่งไปเปิดก็
ศรีวิไลแล้ว
ค่ะ
เออเดี๋ยวดิฉันก็ไปทำธุรกิจอยู่หัวหินหลายอันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่างานนี้ก็เป็นเหมือน เหมือนเป็นการรวมตัวหนึ่งไม่ใช่แค่คนรักเซิร์ฟแต่มันคนรัก หัวหินด้วยอ่ะนะคะก็จะแบบเรียนเชิญไปก็นอกจากที่จะไป
ครับ
จุดหมายปลายทางคือ Huahin Surf Paradise ตรงเขาตะเกียบแล้วอะไรเงี้ยก็มีเวลาก็ได้ไปเยี่ยมจุดต่างๆของหัวหินแบบรถสถานีรถไฟหัวหินเนี่ยเขาแบบ
ใช่
โด่งดังเลยเขาก็
เลิศเลิศ
renovate จนแบบว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่า กลางเมืองมันมีแบบถนนที่มันมีมีร้านรวงแบบลักษณะเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นนิมมานของหัวหินอะไรเงี้ยมันก็มีแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ก็ยังเป็นอีกอีกหนึ่งที่รู้สึกว่าหัวหินตอนนี้เขาก็มีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็รอต้อนรับทุกๆคนอยู่
ในเพจเลยครับ ก็คือหัวหิน Surf Paradise สามารถเข้าไปถามแอดมินในเพจได้เลยครับ
จริงก็ไปร่วมงานได้เลยค่ะ
หาที่จอดรถยากนิดนึงแต่ก็ให้จองโรงแรมเอาไว้
จริงๆค่ะ เออแล้วก็
ต้องจองโรงแรมรอด้วยเนาะ
จองโรงแรมรอไว้เลย
ใช่ แล้วก็เดี๋ยววันงานจะมีแบบคอนเสิร์ตจากพี่โป้โยคีเพย์บอยด้วย ตกดึกก็จะมีเอ่อเปิดเพลงสนุกสนานจากดีเจคุณยาย ซึ่งไม่มีเพลงใหม่เลย